ครับวันนี้เรา จะมาทดสอบการกระทำอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้หม้ออบลมร้อนบ้านๆนี่แหละครับ แต่วันนี้ไม่ใช่เนื้อวากิวนะครับ เป็นเนื้อเซอร์รอย เซอร์รอยจากออสเตรเลีย ครับ ซื้อได้จากที่ไหน ก็เอ่ออะไรนะ เรียกว่าอะไรวะอ๋อเดอะมอลล์กูเมนมาร์เก็ตทั่วไปครับผม อันนี้เราเข้าอบนะครับ ทดลองอบที่เวลา หก นาที ความร้อนสูงสุด สองร้อย องศา นะครับเนื้อสลอยที่ได้ตอนนี้ สาม นาทีกว่านะครับ น้ำแดงเริ่มออก ส่วนผสมปรุงรสก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เกลือพริกไทยเท่านั้นนะครับหม้ออบลมร้อนฟิลิปก็จะรักษา อุณหภูมิได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะรอใกล้ๆเสร็จนะครับ แล้วเราจะมาอีกทีหนึ่งเปิดอีกทีหนึ่ง อ่ะครับ ว่าแต่จริงๆแล้วหม้ออบฟิลิปเนี่ยมันเป็นหม้อทอดเนาะ หม้อทอดแบบไร้น้ำมัน จริงๆความอร่อยของเนื้อมันอยู่ที่น้ำมัน อย่างไรก็ตามครับวันนี้เราอาจจะ เป็นการทดลองเพื่อเป็นการเน้นเรื่องความสุกของเนื้อมากกว่าความนิ่มแล้วก็นุ่มของเนื้อครับ ส่วนตัววากิวนี้เราจะใช้วิธีย่างแบบเก่าเอานะครับ โอเคเราลองทดลองดูก่อนเราเปิดลองฝาดูก่อนนะครับ ว่าหลังจากที่ผ่านไปประมาณ สามสี่ นาทีแล้วเป็นอย่างไร โอเคครับ
อุ้ยน่ากินจัง
โอ้ยโดนลมควัน
โอเคครับ
กลิ่นแปลกๆนะ
กลิ่นแปลกนะครับกลิ่นแปลกกลิ่นไม่เหมือนเนื้อย่างทั่วไปนะครับ
เนื้อย่างนี้น่าจะอร่อยกว่าถ้าทำแบบปกติ
ครับมาวินมาวินไม่เอาไม่เอาหนูโอเค
หมูอ่ะ
โอเคป๊าป๊าก็จะถ่ายวิดีโอลง YouTube ป๊าป๊าบ้างเหมือนกันนะครับไป
ป๊าป๊ากระโดดเชือกที่สี่ร้อยครั้งแล้ว
เยี่ยมครับผมเหลือวิ่งอีกหกรอบนะอ่า
ไม่ใช่กระโดดอีกครั้ง
โอเค โอเคครับ
อีกห้าร้อยเป็นห้าร้อย
ครับเยี่ยมครับผม อันนี้ลูกป๊าป๊านะครับน้องมิมี่นะครับ
วันสบายสบายสไตล์มิมี่
ผ่านไปห้านาทีจริงๆคาดว่าเนื้อคงจะแข็งมากครับแต่อย่างไรก็ตามหกนาทีก็คือหกนาทีเราจะไม่ลดหย่อนเวลานะครับเพื่อทำการทดลองว่าเป็นอย่างไร
โอ้ สรุปคือทดลองจริงเหมือนวิทยาศาสตร์
มันจะแข็ง ใช่ครับการทดลองทำอาหารก็เป็นการทดลองอย่างหนึ่ง
ห้านาทีหนูก็ว่าแข็งมากแล้วแหละ
โอเคไม่เป็นไรครับหกนาทีก็คือหกนาที
หกยัง
ครับ
มันจะหกเราจะดูได้ยังไง
อ่าเราตั้งเวลาไว้ครับลูกและที่สำคัญตอนนี้ถ้าเราทำตรงนี้จำได้ไหมครับวันนี้อ่าเมื่อวานเราทำไปสามนาทีกับสามนาทีอ่าแต่การจี่มันจะไม่เหมือนกับการการย่างมันจะไม่เหมือนกับการใช้หม้ออบลมร้อน เครื่องมือที่แตกต่างกันย่อมทำให้รสชาติของอาหารแตกต่างกัน
อาบ้าเมื่อไหร่จะหกนาที
ดูเวลาสิลูกใกล้ถึงเวลาแล้วเห็นไหมมันก็
มันดูยังไงอ่ะ
ยังไงเวลาที่ติ๊กเอาไว้ตัวนี้คือเวลา
อ่า
จะออกเป็นแนวเนื้อทอดมั้งครับวันนี้
ประมาณห้านาทีแล้วนะคะ
ครับ
หิวมากเลยอ่ะ
โอเค
อยากทำกินเลยจริงๆ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวน้องมาวินได้กินครับเดี๋ยวน้องมิมี่ได้กินครับแต่ว่าน้องมิมี่จะต้องไปออกกำลังกายก่อนเพราะว่าหนู อ้วนแล้ว
หกนาทีแล้วนะคะหกนาทีแล้ว
โอ้ และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยครับเดี๋ยวอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ
เดี๋ยว
อุปกรณ์ในการดึงดึงออกมาก็คือตัวนี้นะครับ
ไป
อ่ามิมี่มิมี่ดึงออกให้ป๊าป๊าดึงตรงนี้ออกให้ป๊าป๊า โอเคระวังร้อนนะครับ
อุ๊ยเชี่ย
<coughs> ระวังลูก
หนูไม่ได้พูดคำหยาบนะ
โอเค
หนูไม่ได้พูดคำหยาบนะเมื่อกี้ไม่ได้พูดคำหยาบนะ ไม่เกี่ยวนะ
โอเค มิมี่ถ่ายต่อไป เดี๋ยวเอามือบังกล้อง หกนาทีผลเป็นอย่างไร
ได้ไหม
โอ้ texture ข้างนอกเนื้อแข็งมากเลย
อุ้ยแต่ข้างในน่ากินมาก
ข้างใน โอเคเดี๋ยวป้าชิมให้ก่อน
มีหิวเลย ขอลองชิมบ้าง
อืม เหนียวครับอุ้ย
อุ้ย
ไประวัง
ก็ควรระวัง
หยิบตัวปิดตรงนี้ให้ตรงนี้ให้ก่อน เด็กๆไม่ควรยุ่งกับมีด
ใช่
ป๊าไปตัดตอนที่ป๊ากินก็ได้นะ
อืมได้ครับ
ขอลองชิม
โอ้โอเคครับ
ขอลองชิมหน่อยค่ะ
สังเกตดูครับ texture ข้างในเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหกนาที texture ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ
เฮ้ยเลือดไหลเลยเลือดไหล
สังเกตว่า medium นะครับ โอเค medium นะครับ
เดียมนะเลือดไหลเลย
medium well
ขอลองชิมหน่อย
เอา
อืมดูนะครับ medium well medium well
แต่ว่าขอไม่เอาขอไม่เอาหนังมัน
อืมได้ครับ
ขอไม่เอามัน
ยังขอมัน
นี่เอามัน
อุ้ยมันดูแข็งๆมากเลยอะ
คุณภาพเนื้อ คุณภาพเนื้อมันจะไม่นิ่มเท่ากับเนื้อวากิวนะครับ
โอ้โหกดไม่ได้
โอเค ครับ
ดูสิคะ
พอกินได้ลูกพอกินได้ ไม่ถึงขนาดแย่แต่ว่าอร่อยวากิวอร่อยกว่าให้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อวากิวนะครับวากิวอร่อยกว่าเยอะ โอเคเราได้เวลาที่เราต้องการนะครับสรุปว่าหกนาทีได้เนื้อประมาณนี้ด้วยความหนาของ เนื้ออ่าสันนอกเซอร์รอยประมาณนี้ลูกหนึ่งเซนครึ่งประมาณเกือบสองเซนนะครับ ความร้อนสองร้อยองศาแล้วก็หกนาที
แข็งอยู่อะ แข็งจัง
มันแข็งจากลักษณะของเนื้อเนอะอืม
เค็มจัง
ก็การปรุงรส อ๋อ อืม ป๊าว่ากินได้ลูก
อร่อยแต่ว่าแข็งไม่หน่อยเหนียวเหนียวอ่ะ
อืม มันเป็นลักษณะของเนื้อลูก เนื้อเซอร์รอยมันจะเป็นเนื้อที่ แข็งนิดนึงครับผมจิ้มได้จิ้มได้อืม
เป็นของมัน
อืมกินได้กินได้ อ่ะมีมีครับมีมันด้วยอันนี้ อืม
ปรากฏว่าอดอดวิ่งไม่ชอบมาแล้ว
โอเคอ่ะพอยังกดปิดพอยังกดพอยัง กดพอก่อน เออโอเค ครับนี้เราก็จะมาชิมลิ้มรสกันนะครับ เนื้อเซอร์รอยสรุปว่าหกนาทีเป็นเวลาที่ได้เนื้อกลุ่ม อ่า medium well นะครับ
แต่ว่า
แต่ว่าแข็งเพราะว่าลักษณะเนื้อมันเป็นเหนียวแข็ง
เหนียว
โอเค ข้อสรุปของวันนี้สรุปว่าเราใช้ตะแกรงหม้ออบลมร้อนแทนการย่างได้ในกรณีที่เราไม่ได้ซีเรียสกับ texture ของเนื้อภายนอกนักนะครับ
แต่หนูซีเรียส
หนูซีเรียสหนูก็ต้องกินแบบย่างยากหน่อย โอเคครับหม้ออบลมร้อนยังไม่ทำให้ความฉ่ำของเนื้อเสียไป อืม
รู้สึกยังไงคะ
อืม ยังได้ความฉ่ำของเนื้อภายในอยู่อุณหภูมิก่อนเข้าเตาอบคืออุณหภูมิห้องนะครับราวๆสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าองศาวันนี้ ครับอ่าวันนี้ขอจบการถ่ายทำ เนื้อโดยหม้ออบลมร้อนเพียงเท่านี้ครับ